วันนี้ไปตลาดมาครับ ไปตลาดมาเห็นชาวบ้าน เขาจับอึ่งอ่างมาขาย นะครับ จับอึ่งอ่างมาขาย นี่ครับอึ่งอ่างถุงละ20 บาท ถุงละ20 บาท นะครับ2ถุง3ถุง4ถุง4ถุง นี่คืออึ่งอ่างที่ชาวบ้าน จับมาขายนะครับ มาดูว่าเราจะทำอะไร จะทำเมนูอะไรวันนี้นะฮะ มาดูครับมาดูครับ ว่าเราจะทำเมนูอะไรวันเย็นนี้ นี่ครับ นี่ครับ เมนูที่เราจะทำวันนี้สำหรับวันนี้เมนูอึ่งอ่างของเรา เราจะเอาไปทำแกงแคดีไหม มาดูซิว่าเราจะปรุงอย่างไร นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่ปรุงแล้วครับปรุงเสร็จแล้ว นะครับอ้าว ขอให้มีชีวิตอย่างมีความสุข นะครับนี่คือ เราจะไม่กินมันนะฮะ เราเห็นที่ชาวบ้านเอามาขายในตลาดถือว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน เราเห็นเราก็อยาก ให้มัน ขยายพันธุ์ ก็เอามาปล่อยซะในสวนของเรา นะครับเห็นเราสงสารก็ กินไม่ลงครับก็เลย เอามาปล่อยนะครับให้มันส่งเสียงร้อง กล่อมให้เรานอนหลับสบายๆในยามฝนตกนะฮะ แล้วก็เพื่ออนุรักษ์ อึ่งอ่างไว้ ในคราวต่อไป นะครับเพราะว่าที่ตลาดชาวบ้านเนี่ย ไปหาจับมาขายกันเยอะแยะเลยนะครับ เห็นมันน่ารักน่าสงสารก็เลยเอา นะครับสำหรับใครชอบกินก็ กินกันไปนะครับ แต่สำหรับผมวันนี้ก็คือเอามาปล่อย โอเคนะครับขอให้ มีชีวิต อยู่รอดปลอดภัยเด้อ ไอ้เจ้าอึ่งอ่างทั้งหลาย